เราอาจจะเคยสงสัยกันนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมบางคนถึงสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงทำงานเป็นลูกจ้างกันอยู่ ในการนำเสนอชุดสไลด์นี้ เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัส สิบ เสาหลักแห่งความร่ำรวย ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของใครหลาย ๆ คนไปเลยก็ได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่ต้องถามตัวเองกันก่อนเลย ไอ้เส้นทางที่เราถูกสอนกันมาทั้งชีวิตนะครับว่าต้องเรียนเก่งๆนะ หางานดีๆทำแล้วก็เก็บเงินรอวันเกษียณ เคยถามตัวเองกันไหมครับว่า เส้นทางที่ดูปลอดภัยแบบเนี้ยมันปลอดภัยจริง ๆ เหรอ เพราะแนวคิดที่เราจะคุยกันในวันนี้กำลังจะท้าทายความเชื่อนี้แบบสุดๆ เลยครับ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการทำงานเพื่อแลกกับเงินเดือน มันอาจจะไม่ใช่ความมั่นคงอย่างที่เราคิดนะครับ แต่มันคือการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงมากรูปแบบหนึ่งเลย เพราะอะไรนะล่ะครับ ก็เพราะว่าเรากำลังยื่นอำนาจในการควบคุมอนาคตการเงินของเราไปให้คนอื่นเต็มๆเลยนะสิครับ ทีนี้ลองคิดภาพตามนะครับ ยิ่งแผนการเงินของเรามันยาวนานเท่าไหร่ อย่างแผนทำงาน สามสิบ ปีเนี่ย โอกาสที่จะเจอกับเรื่องไม่คาดฝันมันก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการถูกเลิกจ้างกระทันหัน อุตสาหกรรมที่เราทำอยู่มันล้าสมัยไปแล้ว หรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำให้แผนทั้งชีวิตพังลงได้ในพริบตาเดียวเลยนะครับ พอเราเห็นภาพความเสี่ยงแบบนั้นแล้ว นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยน เสาหลักสองต้นแรกก็คือการเลิกหวังลมๆแล้งๆ กับความรวยในอนาคต แล้วหันมาควบคุมชะตาชีวิตทางการเงินด้วยตัวเอง เพื่อที่จะเริ่มสร้างความมั่งคั่งตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ต้องรอจนแก่นะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะฮะก็คือสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจแบบเสือออนกิน หรือ passive income นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ การสร้างอะไรสักอย่างที่มันทำเงินให้เราได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาทั้งชีวิตไปนั่งเฝ้ามันตลอดเวลาครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะฮะ นึกถึงเรื่องของจอร์แดนเบลฟอร์ดจากหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street เลยครับ เขาไม่ได้รวยเพราะเป็นนักขายที่เก่งที่สุดนะ แต่เขารวยเพราะเขาสร้างระบบการขายที่ใครๆก็ทำตามได้ แล้วก็สอนให้คนอื่นทำซ้ำได้เป็นร้อยเป็นพันคน นี่แหละครับคือการขยายผลลัพธ์ โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาของตัวเองเลยแม้แต่นาทีเดียว เอาละครับ แต่ว่าการมีระบบที่ดีเนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง พลังที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละครับ เรามาดูกันที่เสาหลักด้านความคิดกันบ้าง นั่นก็คือเสาหลักที่ สาม สี่ และ ห้า ครับ เสาหลักที่สามเนี่ยคือความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดๆ ไปเลยครับ ไม่ใช่แค่เชื่อว่า เออเราก็พอทำได้แหละ แต่ต้องเชื่อลึกๆเลยว่าเราเนี่ยมีดีพอที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ก็จริงไหมครับ ถ้าขนาดตัวเราเองยังไม่เชื่อในตัวเองเลย แล้วใครที่ไหนจะมาเชื่อเราล่ะครับ ความลังเลสงสัยในใจนี่แหละ ที่เป็นตัวการหยุดเราไว้ ก่อนที่เราจะได้เริ่มลงมือทำด้วยซ้ำ ข้อต่อมานี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือการรับผิดชอบทุกอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดีหรือร้ายเราต้องยอมรับว่ามันเป็นผลมาจากการกระทำของเรา การคิดแบบนี้จะเปลี่ยนโฟกัสเราจากการโทษนั่นโทษนี่ หรือหาข้ออ้างไปเรื่อยๆ ให้กลายมาเป็นการเรียนรู้และหาทางแก้ปัญหาแทนครับ และเสาหลักด้านความคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะฮะ ก็คือกรอบความคิดที่เรียกว่า abundance mindset หรือความคิดแบบเหลือเฟือ มันตรงกันข้ามกับคนที่คิดว่าทุกอย่างมีจำกัด เหมือนเค้กที่มีชิ้นเดียวต้องแย่งกันกิน แต่คนที่มีความคิดแบบเหลือเฟือจะเชื่อว่าโอกาสและความมั่งคั่งในโลกนี้มันมีมากมายมหาศาลครับ รอให้เราไปคว้ามา โอเค พอเราปรับ mindset กันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเริ่มลงมือทำยังไงล่ะ จะเปลี่ยนความคิดพวกนี้ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ยังไง เรามาดูกันต่อที่เสาหลักที่ หก เจ็ด และ แปด ซึ่งเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวสู่การลงมือทำจริงครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในความคิดนะครับ แต่ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลเลย คือเลิกถามตัวเองว่า แล้วถ้ามันเจ๊งล่ะ แล้วถ้ามันไม่ work ล่ะ ซึ่งมันมีแต่จะทำให้เรากลัวแล้วก็ไม่กล้าทำอะไร แล้วเปลี่ยนมาถามว่า โอเค เจอปัญหานี้ แล้วไงต่อทำอะไรต่อได้บ้าง โฟกัสไปที่ step ต่อไปข้างหน้าแทนครับ เรื่องนี้ชัดเจนมากเลยครับ คนที่สำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ความฝันลอยๆ แค่บอกว่าอยากรวย มันไม่พอครับ มันต้องตอบให้ได้เป๊ะๆเลยว่า รวยแค่ไหน เงินเท่าไหร่ ลูกค้าคือใครกันแน่ สินค้าหรือบริการของเราคืออะไร จะใช้เวลานานแค่ไหน แล้ว step แรกที่ต้องทำคืออะไร ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ ครับ เวลาของเราทุกคนมีจำกัด เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสให้ถูกจุด คือทุ่มพลังงานของเราสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับงานที่มันสร้างรายได้โดยตรง อย่างเช่น การขาย การตลาด ส่วนงานเอกสารงานจุกจิกเนี่ยทำให้เหลือน้อยที่สุด และที่สำคัญนะ ไอ้พวกสิ่งรบกวนทั้งหลายต้องเป็นศูนย์เลยครับ ตัดทิ้งไปให้หมด มาถึง สองเสาหลักสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า นี่แหละ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะต่อให้เราเก่งแค่ไหน ขยันแค่ไหน สุดท้ายแล้ว เกมนี้มันวัดกันที่การเข้าใจคนครับ ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับว่า เงินเนี่ยมันไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มันถูกแลกเปลี่ยนกันระหว่างคนกับคน ดังนั้นทักษะที่สำคัญที่สุดในการหาเงิน ไม่ใช่การทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำแต่คือการเข้าใจจิตวิทยาของคนอื่น ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราจะสื่อสารยังไงให้เขาเห็นว่าเราช่วยเขาได้ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็นำมาสู่บทสรุปที่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนจากการฝากชีวิตไว้กับระบบของคนอื่น มาเป็นการเชื่อมั่นและเดิมพันกับตัวเอง ซึ่งนี่คือหนทางสู่อิสรภาพทางการเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วครับ และนี่คือความลับข้อใหญ่เลยนะครับ ที่คนที่สร้างตัวขึ้นมาได้ เขาเข้าใจกันดี การเดิมพันที่มีโอกาสชนะสูงที่สุดในชีวิต ก็คือการเดิมพันกับความสามารถและความคิดของตัวเราเองนี่แหละครับ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวเลยที่เราควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนี้คำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาที่ตัวเราทุกคนครับว่า แล้วในวันนี้เรากำลังเดิมพันกับอะไรอยู่กำลังเดิมพันกับระบบที่คนอื่นเป็นคนคุมเกม หรือว่ากำลังเดิมพันกับศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดที่อยู่ในตัวเราเอง